สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของการ เพิ่มรูปภาพนะครับลงบนฟอร์มนะครับ เพื่อประกอบนะครับกับการ ทำงานนะครับของฐานข้อมูลนะครับโดยเครื่องมือที่จะใช้ในการ เพิ่มรูปภาพลงในฟอร์มนะครับเราจะใช้เครื่องมืออยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยตัวที่หนึ่ง นะครับ Text Box นะครับเพื่อแสดงตำแหน่งของรูปภาพนะครับ โดยตัวนี้จะเชื่อมฐานข้อมูลนะครับ ที่ ชื่อ field รูปภาพนะครับโดยการอ้างอิงตำแหน่งนะครับของรูปภาพมาแสดงลงบนฟอร์มอีกทีหนึ่ง นะครับเครื่องมือตัวที่สองนะครับชื่อว่า image นะครับ คลิกลากลงบนฟอร์มตามขนาดที่ต้องการ นะครับเพื่อให้เห็นกรอบนะครับได้ชัดเจนนะครับเราก็ปรับตรง border style นะครับให้ เป็นหนึ่งขีด fix นะครับ จากนั้นนะครับก็นำเครื่องมือนะครับที่ ใช้สำหรับคลิกนะครับสำหรับเพิ่มปุ่มคำสั่งนะครับก็คือ command button นะครับลากลงบนฟอร์มอีกทีเช่นเดียวกัน ปรับตรงแคปชั่นนะครับว่าเพิ่มรูป จากนั้นนะครับอีกเครื่องมือตัวหนึ่งที่ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับก็คือ เครื่องมือที่ชื่อว่า CommonDialog นะครับใช้สำหรับ เรียกหน้าต่างสำหรับเลือกรูปภาพนะครับให้แสดงนะครับ ตอนนี้นะครับในกล่องเครื่องมือตรงนี้ยังไม่มีเครื่องมือที่ชื่อว่า CommonDialog นะครับเราจำเป็นต้องเรียกเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะครับโดยการคลิกขวาที่ กล่องเครื่องมือแล้วเลือก Component เลื่อนหาคำว่า Microsoft นะครับ CommonDialog Control นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกเครื่องหมายถูก นะครับ Apply แล้วก็ นะครับตัวนี้นะครับ ลากลงบนฟอร์มนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่ ต้องต้องมีนะครับแต่ว่า เครื่องมือตัวนี้จะไม่แสดงนะครับเวลาเรารันโปรแกรมเพราะนั้นเราจะวางลงตรงตรงไหนของฟอร์มก็ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ สังเกตว่านะครับเครื่องมือตัว CommonDialog จะไม่แสดงนะครับ เมื่อได้เครื่องมือทั้งสี่ตัวครบแล้วนะครับประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับ Text Box ที่เชื่อม Data Source กับ Data Field นะครับกับฐานข้อมูลนะครับสำหรับเก็บรูปภาพนะครับหรือว่าตำแหน่งของรูปภาพ สอง เครื่องมือ image นะครับ สาม Command Button แล้วก็ สี่ CommonDialog นะครับจากนั้นนะครับเรามาทำการเขียน code คำสั่งนะครับเพื่อให้เพิ่มรูปภาพได้นะครับโดยการดับเบิลคลิกไปที่ปุ่มคำสั่งตัวนี้นะครับ จากนั้นทำการเขียน code ดังต่อไปนี้นะครับ CommonDialog หนึ่งจุด จุด dialog title นะครับเท่ากับ ข้อความที่ให้แสดงต่อข้อความตอบรับนะครับ เช่นนะครับ เพิ่มรูปภาพ สินค้า นะครับ CommonDialog จุด filter นะครับ อันนี้นะครับสำหรับเลือกนะครับชนิดของรูปภาพนะครับ ใส่นามสกุลภาพที่เราต้องการจะเพิ่มลงในฟอร์มได้นะครับ ทีนี้ผมอาจจะเพิ่ม อาจารย์จุด เอ็น พี จี นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ขั้นตอนต่อไป CommonDialog หนึ่งจุด show open นะครับ เพื่อให้เปิดหน้าต่างของ กรอบนะครับที่จะเลือกรูปภาพนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือก text ที่ที่จะเชื่อมนะครับกับฐานข้อมูล ที่ที่เป็นรูปภาพนะครับในที่นี้ของผมเป็น text หก เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ใส่เป็น text หก จุด file name นะครับ ข้อความตอบรับนะครับ นะครับสามารถใส่ลงไปได้เช่นเดียวกันนะครับข้อความตรงนี้เราสามารถใส่อะไรก็ได้นะครับภายในเครื่องหมายคำพูด นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเสร็จแล้วก็ ทำการปิดลงไปลองรันดูนะครับ เพิ่มรูปภาพนะครับ เราก็หาที่อยู่ของรูปภาพ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเพิ่มรูปภาพได้แล้วนะครับแล้วก็โอเค นี่ก็เพิ่มรูปภาพมาอีกครับ เพิ่มรูปภาพจนครบนะครับ ตามต้องการ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งไปอย่างที่ต้องการครับ แต่นะครับ ตอนนี้เราเพิ่มรูปภาพได้แล้วสังเกตที่ ใน text box นะครับ ที่เชื่อมกับรูปภาพนะครับ มันสามารถ ปรับเปลี่ยนและชื่อรูปเปลี่ยนตามนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ รูปภาพเราเพิ่มได้แล้ว นะครับ แต่ ยังไม่สามารถนำรูปภาพมาแสดงตรงส่วนของ image ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเขียนคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ โดยเขียนคำสั่งเพิ่มในเครื่องมือ เอ ดี โอ ดี ซี นะครับ โดยมีคำสั่งดังต่อไปนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อแก้ไขนะครับ พิมพ์คำสั่งต่อจาก end if นะครับ พิมพ์ชื่อนะครับ เครื่องมือนะครับ ที่จะแสดงรูปก็คือ image ตัวนี้ชื่อว่า image หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ตั้งชื่อว่า image หนึ่ง เช่นเดียวกัน image หนึ่งจุด picture นะครับ โหลด picture เอ ดี โอ ดี ซี หนึ่งจุด record set จุด field จุด value นะครับ ข้อความตรงนี้นะครับให้เป็น ชื่อ field นะครับที่เก็บรูปภาพนะครับ โดยเรามาคลิกที่ text box ที่หกนะครับ ที่เชื่อมกับ ฐานข้อมูลที่เก็บรูปภาพนะครับ เลื่อนดูตรงคำว่า data field นะครับ เป็นคำว่ารูปภาพ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่คำว่ารูปภาพ เสร็จแล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นลองรันโปรแกรมดู นะครับตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับ แต่เป็นภาพขนาดใหญ่ นะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าภาพใหญ่นะครับ กรอบก็จะขยายตาม ถ้าภาพเล็ก นะครับ มันก็จะย่อตามตามภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ควรจะปรับ image นะครับ โดยใส่ โดยการเลือก stretch นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อให้ ภาพนะครับ มันย่อตามกรอบนะครับ ไม่ใช่กรอบย่อตามภาพ หรือว่าขยายตามภาพนะครับ อันนี้นะครับเรากำหนดกรอบเท่านี้นะครับ ถ้า เรากำหนดนะครับ ตรง stretch นะครับ เป็น false นะครับอ่าเป็น true นะครับขออภัยเป็น true นะครับ ก็ รูปภาพถ้ามีขนาดใหญ่กว่ากรอบ มันก็จะปรับขนาดให้เล็กลงเท่ากับกรอบ แต่ถ้าภาพมีขนาดเล็กกว่ากรอบ มันก็จะขยายให้ใหญ่เท่ากับกรอบนะครับ ทดสอบดูครับ สังเกตดูรูปภาพนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ การเพิ่มรูปภาพแล้วก็ สั่งให้รูปภาพแสดงนะครับ ในกรอบ หรือว่าฟอร์มที่เราต้องการครับ